อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างชัดเจนในหลักการ ต่อให้เขียมกองหน้า แต่ก็ไม่พูดพาดพิงนักเตะคนอื่น โดยเฉพาะประเด็นดราม่าของเคลียน เอ็มบัปเป้แห่งปารีสแซงต์แชร์แมง บอกเพียงว่าเบื้องหลังกำลังทำงานอย่างหนัก เอ็มบัปเป้ถูกต้นสังกัดแตกหัก ตัดชื่อพ้นทัวร์เอเชีย ประกาศขายทิ้ง เพราะไม่พอใจเรื่องแอบตกลงล่วงหน้ากับทางด้านเรอัลมาดริด เพื่อย้ายไปร่วมงานแบบฟรีเอเย่นต์หลังเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นทำให้อัลฮิลาลมหาเศรษฐีแห่งซาอุดิโปรลีก พร้อมจ่ายเป็นสถิติโลก สามร้อย ล้านยูโร เพื่อดึงเอ็มบัปเป้เข้าสังกัด อย่างไรก็ตามชื่อของแมนยูก็ถูกมีเอี่ยว เพราะเปี่ยมด้วยความมั่งคั่งและศักดินา แต่ทว่าเทนฮากสุภาพบุรุษพอที่จะไม่ขอพูดถึง เราไม่ยุ่ง เราไม่เคยพูดถึงผู้เล่นคนใดก็ตาม ที่ยังติดสัญญากับสโมสรอื่น เรื่องมองหากองหน้า คิดว่าที่สามารถพูดได้ก็คือทำทุกวิถีทางเท่าที่มีอำนาจในมือเพื่อให้มันลุล่วง ถ้าถามใจผมก็แน่นอนว่าอยากให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเกิดขึ้นได้ ยิ่งมาตั้งแต่เนิ่นๆยิ่งดี เพราะจะได้หลอมรวมพวกเขาไปกับทีมไปในแนวทางที่เราเล่น ดังนั้นแนวคิดเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ให้มองมาตรงที่อยู่กับเราตรงนี้แล้ว แต่ในฐานะผู้จัดการทีมเราจะมานั่งมโนแบบนั้นไม่ได้ งานของเราก็คือรับมือต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตรงหน้า กองหน้าในช็อตลิสต์ของแมนยู ยังมีลาสมุส ฮอยลุนของอตาลันตา พอยอดทีมแห่งเบกาโม จอปิดดิว เอลบิดานตูเร่กองหน้าดาวรุ่งของอเมเรียเช่นกัน แกรี่ ลินิเกอร์ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ออกโรงสะกิดคิเลียน เอ็มบัปเป้ หัวหอกทีม PSG ให้ปฏิเสธการย้ายไปค้าแข้งให้กับอัลฮิลาล เนื่องจากเขายังอยู่ในวัยฉกรรจ์ เอ็มบัปเป้ได้รับการทาบทามจากสโมสรในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งติดต่อขอซื้อด้วยค่าตัวสถิติโลก สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ แถม PSG ตอบรับที่จะขายสตาร์ดังให้กับอัลฮิลาลแล้วด้วย นอกจากจะเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลกคนใหม่ เอ็มบัปเป้ก็จะได้ชื่อว่าเป็นนักกีฬาที่มีรายได้ต่อปีสูงที่สุดในโลกคนใหม่เช่นกัน เนื่องจากมีการระบุว่าอัลฮิลาลพร้อมทุ่มจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเอ็มบัปเป้สูงถึงปีละ หกร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งเท่ากับว่าเขาจะมีเงินเข้ากระเป๋าวินาทีละ สิบเก้า ปอนด์ หากตัดสินใจย้ายสโมสร อย่างไรก็ตามถึงตอนนี้เอ็มบัปเป้ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ล่าสุด ลินิเกอร์ พิธีกรรายการฟุตบอลชื่อดัง สะกิดให้หัวหอก PSG บอกปัดการย้ายไปเล่นในตะวันออกกลาง เนื่องจากเขายังหนุ่มเกินกว่าจะลดระดับตัวเอง ลงไปค้าแข้งในเอเชีย ซึ่งเหมาะกับนักเตะที่ใกล้รีไทร์มากกว่า เขายังหนุ่มแน่นเกินกว่าที่จะด่วน retire ใช่ไหม ลินิเกอร์ทวีตเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึงข่าวใหญ่ของดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปี แอสตันวิลล่าปล่อยกองกลางนอกแผนงาน มอร์แกนซองซง ไปให้กับนีซแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสยืมตัวใช้งานทั้งซีซั่นหน้า รายงานเพิ่มเติมจาก ไอ เอ็ม ซี Sport บอกว่า อินเซียริเวล่ายังได้ออปชั่นซื้อขาดดาวเตะวัย ยี่สิบแปด แบบสิทธิ์ขาดเมื่อสิ้นฤดูกาลอีกด้วย มันเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ร่วมงานกับนีซ ผมรู้จักสโมสรและผู้เล่นในทีมเป็นอย่างดี เพราะเจอกันบ่อย รู้กิตติศัพท์ของนีซรวมถึงเคยสัมผัสบรรยากาศสนามเหย้า ตอนนั้นในฐานะคู่แข่ง แต่ตอนนี้ในฐานะผู้เล่นของแดงดำบ้าง ก็รู้สึกดีกระปี้กระเป๋า ผมรู้ถึงความทะเยอทะยานของสโมสร ส่วนตัวก็เป็นแบบเดียวกัน ผมแทบอดใจรอลงไปร่วมงานไม่ไหวแล้ว หวังจะบรรลุเป้าหมายอันยอดเยี่ยมด้วยกัน ซองซงไม่อยู่ในแผนงานของอูไนเอเมรี่ โดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวที่สตาร์บรูค ครึ่งหลังในซีซั่นก่อน ประสบการณ์ลีกเอิงโชกโชน สองร้อยสามสิบแปด นัด ซัดไป สามสิบหก ประตู